คลิกอันนี้เอาฮะ คลิกซ้ายเอานะฮะคลิกซ้ายเอา คลิกขวาวางไม่ได้ อ๋ออย่างนี้กดค้าง นี่ นี่กดค้างไว้นะครับกดค้างไว้ เรียบร้อย โอ้ กับก็ขอสวัสดีผู้ชมนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนใช้งานเมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับตั้งค่าเล่นเกม Blockman Go ให้ดูกันนะครับผมคลิปที่แล้วนะครับผมได้ลองลองทดสอบใช้ตัวแปลงแบบนี้นะครับแบบเสียบสายนะครับ อ่าเล่นให้ดูนะครับโดยที่ไม่ตั้งค่านะครับ ก็คือมันเล่นไม่ได้นะครับคลิปนี้ก็เลยสอนวิธีทำให้มันเล่นได้นะครับ เราจะต้องใช้แอปช่วยนะครับ แอปตัวนั้นก็คือ Panda Mouse Pro นะครับ คือแอปตัวนี้นะครับให้เราไป ดูคลิปนี้นะครับผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ สอนดาวน์โหลดติดตั้งนะครับแล้วก็ใช้งานนะครับ ซึ่งมันจะมีลิงก์อยู่ตรง description นะครับให้เราไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ผมลองเปิด Panda Mouse Pro ขึ้นมานะครับ อ่าของผมนะครับ ไม่ได้เล่นหลายวันนะครับมันจะให้ activate ใหม่นะครับ ตรงคำว่า need activate เนี่ยจะต้องเป็นสีเขียวนะครับถึงจะใช้งานได้นะครับ ให้เราไปดูวิธี activate นะครับ จากที่ผมเคยสอนไปแล้วนะครับได้นะครับแต่ในนี้นะผมจะ activate ให้ดูนะครับแต่จะไม่อธิบายอะไรมากนะครับ เพราะว่าเคยสอนไปแล้วนะ ไปที่ตั้งค่า จากนั้นเสียบเมาส์คีย์บอร์ด เข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับเขียวทั้งสองจุดแล้วพร้อมใช้งานแล้วนะครับ กดเพิ่มนะครับเกม กดเพิ่มนะครับก็จะได้แบบนี้ แล้วก็กดเปิดนะครับ กดสคริปต์นะครับเนี่ยจะมีแบบนี้ กดที่คำว่าสคริปต์แล้วก็สคริปต์ ข้างบนนะครับเมนูข้างบน ก็จะเปิด เกมขึ้นมานะครับแล้วก็ ให้เราเลือกสัก map หนึ่งนะครับอย่างผมเนี่ยผมจะเลือก map อ่า Bed War นะครับ Bed War กด Play มันก็จะมี สลักของเมาส์ไอ้ของแอปนะครับ Panda Mouse Pro แสดงขึ้นมาให้เราใช้เมาส์นะครับคลิก คลิกไปก่อน อืม หรือคลิกที่สัญลักษณ์ของรูปแพนด้าข้างบนนี่เห็นไหม หรือเอานิ้วจิ้มก็ได้ จากนั้นกดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะฮะ ให้สังเกตลูกศรเมาส์ของผม ปุ๊บเนี่ยให้ลาก ดับเบิลยู เอ ดี เอส มาวางไว้ตรงนี้ อ่าวางไว้ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวก่อนนะผมกดนี่ก่อนเซฟไปก่อน เราต้องเปลี่ยน อ่าปุ่มของการเคลื่อนไหวตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นอนาล็อกก่อนไปที่ ตรงนี้นะครับผมใช้นิ้วจิ้มดีกว่าสัญลักษณ์ของเป็นรูปฟันเฟืองนะฮะข้างบนเนี่ย เลือกปุ่มนะครับแล้วก็เลือก แบบนี้นะครับ บังคับจอยแบบคงที่ เลือกเมนูสุดอันสุดท้ายนะ อ่ากด back มา back นะครับก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นลองขยับดู นี่ขยับได้แล้วนะฮะ อ่ายังไม่ได้กดอันนี้ ยังไม่ได้ปรับการกระโดดอะไรนะฮะ ก็ลากมาให้มันตรง ให้ตรงกับปุ่มในเกมปรับปรับขยายได้นะครับแล้วแต่เราเลย จากนั้นผมจะตั้งในส่วนของการกระโดดนะครับไปที่ตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะฮะ เครื่องหมายบวกตรงนี้ กดหนึ่งทีนะครับเลือก A นะครับ คีย์ A มาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นการกระโดดนะครับกดที่ Space Bar ตรงนี้มันจะเขียนเปลี่ยนเป็นคำว่า Space นะครับ การกระโดด ปุ่มตรงนี้นะครับไซส์ตัวนี้เห็นไหมไซส์คำว่าไซส์ตรงนี้เนี่ย สลักตรงนี้นะที่มันเป็นเป้าให้ลากมา ตรงนี้คือการหันตัวละครนะฮะมาวางไว้เยื้องมาทางขวานะครับทางขวาตรงนี้นะอย่าไปไว้ตรงกลางหรือว่ามาทางซ้ายนะต้องมาทางหัวขวานะครับมาทางหัวขวาหน่อย แบบนี้ให้อยู่ในที่อยู่ลักษณะนี้นะครับ อ่าจากนั้นก็จะเป็นการเลือกใช้ ไอเทมอะไรพวกนี้นะครับเราใช้เมาส์คลิกก็ได้นะครับเออแล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับ รูปฟันเฟืองตรงนี้เห็นไหม เมนูที่สามหนึ่งสองสามที่เป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะฮะ คลิกแล้วก็เลือกตรงนี้นะครับเมาส์สองตรงนี้ คลิกหนึ่งทีให้มันขึ้นว่า enter key นะครับ แล้วก็ให้เราเลือก ปุ่มลูกหนอนนะครับตัวหนอนปุ่มเปลี่ยนภาษานะฮะ ปุ่มเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะ เวลาเวลาเราจะให้มันซ่อนเมาส์อย่างเงี้ย เราจะให้ตัวละครมันหันได้เราจะต้องซ่อนเมาส์ก่อน กดที่ปุ่มตัวหนอนนะครับปุ่มเปลี่ยนภาษา มันจะหันได้แล้วเห็นไหม หันได้แล้ว อ่าจากนั้นกดที่ตัวหนอนอีกทีหนึ่งปุ่มเปลี่ยนภาษานะฮะ นี่ให้เมาส์มาขึ้นมา กดหนึ่งที่นะครับ แล้วก็ไปที่เครื่องหมายบวกก็เลือก นะครับ หนึ่ง เราเราใส่เรียงมาเลยนะครับไอ้สองนี่ว่ะ สอง เดี๋ยวลากมาทิ้งไว้ก่อน ทิ้งไปเรื่อยๆกัน อ่าชิ้นแรกสาม สี่ ห้าโอ้มันจะยาวเนี่ยถ้าถ้าสอนจนครบเนี่ย ปุ่มมันเยอะมากนะฮะเจ็ด แปด เก้านะครับประมาณนี้อ่ะ กดบันทึกผมโดนอะไรไปเนี่ย โดนธนูแล้วเนี่ย ทำอะไรผม ทำอะไรผมครับ หันหันกดค้างครับค้างหัน นี่อย่างนี้เลยนะครับใช้เมาส์กดค้างอย่างนี้เลยให้ลูกศรมันแสดงขึ้นมา อาจะใช้อะไร เอ่อแล้วก็ จะซื้อกดคลิกเลย อัปเกรด ก็คร่าวๆประมาณนี้นะผมสอนตั้งประมาณนี้อ่ะ แล้วก็ มาเปิด อัปเกรดอะไรเกาะ ตังตังไม่ค่อยมีดิ เกาะทองคำ อาวุธ เป็นดาบเป็น ผมเอาธนูดีกว่า ธนูอ่า ธนูก็ต้องซื้อกระสุนอีก ธนูแล้วก็ กระโดดได้ มาแล้ว ก่อนธนูใช้ยังไงวะ ใช้ไม่เป็น แม่เอ้ยธนู เดี๋ยวก่อนนะธนูมันใช้ยังไง มันต้องจะตีอย่างเดียว อ๋ออย่างนี้กดค้าง นี่ นี่กดค้างไว้นะครับกดค้างไว้ เรียบร้อย โอ้โหธนูก็เปลืองไหมเนี่ย ครับก็ประมาณนี้นะครับกด อ่ากดหนึ่งสลับอาวุธ ซื้อมา ก็เออลืมไปตรงนี้ไงบล็อก เอามาไว้ตรงนี้ไงคลิกขวา เมาส์คลิกขวานะครับอยู่ตรงนี้ เมาส์สองนะคลิกขวาก็ วาง เดี๋ยวก่อนวางได้ไหม อ๋อคลิก เดี๋ยวก่อนนะมันคลิกไม่ได้ คลิกอันนี้เอาฮะ คลิกซ้ายเอานะฮะคลิกซ้ายเอา คลิกขวาวางไม่ได้ นี่ต่อตรงนี้ ก่อน ครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับสอนการตั้งค่านะครับไม่ยากนะครับผม